เอาไปทำไมครับ เอาไปแล้วสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเรา แล้วประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นอะไรกับพวก ห้างต่างชาติพวกนี้ครับถึงจะให้เขามาค้าขายในบ้านเมืองของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนในข่าวค่ะค่ำคืนวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของอาชีพหนึ่งซึ่งมีปัญหามากเหลือเกินตอนนี้หลายคนนั้นปิดร้านแล้วก็ไปทำไร่ไถนาแล้วด้วยซ้ำไปบางคนเขาก็บอกว่านั่งรอให้ลูกมาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่เพราะอดีตนั้นเคยเปิดร้านโชห่วยหรือว่าร้านค้าปลีกซึ่งเป็นของคนไทยแท้ๆพันธุ์ไทยแท้ๆนี่แหละค่ะวันนี้ผ่านมาเกือบ10 ปีเขาว่ากันว่าโชห่วยที่เหลืออยู่นั้นต้องเรียกได้ว่าปากกัดตีนถีบทนอยู่กันจริงๆนะคะเพราะเหตุผลกลใดคุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องราวที่มีผู้คนออกมาเรียกร้องให้รัฐช่วยเหลือตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วคงจะได้ทราบเหตุผลกันดีแล้วนะคะเมื่อวันที่ 20 ค่ะตัวแทนผู้ค้าปลีกรายย่อยหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าโชห่วยนี่แหละค่ะเขาไปในนามของสมาพันธ์คนไทยต้านค้าปลีกต่างชาติกว่า 200 คนนะคะไปที่ทำเนียบรัฐบาลยื่นหนังสือให้ท่านนายกรัฐมนตรีพิจารณาช่วยเหลือออกมาตรการควบคุมการขยายตัวของทุนค้าปลีกข้ามชาติที่เกิดขึ้นทุกหัวมุมเมืองของบ้านเราวันนี้อำเภอเล็กๆตอนนี้ยังมีเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าทำไมเราจะต้องมาคุยกันถึงเรื่องนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าการเดินห้างค้าส่งค้าปลีกของต่างชาตินั้นมันสะดวกสบายมันเย็นสบายราคาถูกแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าวันนี้ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกสบายแต่อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราจะได้เห็นผลที่ตามมานั่นก็คือพวกเราจะลำบากกันทั่วหน้าไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือบรรดาผู้ผลิตหรือแม้แต่บรรดายี่ปั๊วทั้งหลายก็จะตายกันเป็นแถวๆนะคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันแล้วทำไมกลุ่มบุคคลเหล่านี้ต้องออกมาต้านผู้ค้าปลีกส่งต่างชาติเหล่านี้ด้วยเราจะคุยเรื่องนี้นะคะกับ3ท่านค่ะท่านแรกคุณวิโรจน์ ณ บางช้างนายกสมาคมพลังผู้บริโภคแห่งประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านต่อมานะคะคุณพันเทพสุรีสถิระประธานสมาพันธ์คนไทยต้านค้าปลีกต่างชาติค่ะ
สวัสดีครับ
และท่านสุดท้ายนะคะว่าที่ร้อยเอกจิตศิรัธรานนท์เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและท่านเป็นรองโฆษกคณะกรรมาธิการการพาณิชย์ด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทั้ง3ท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันเรียนถามก่อนนะคะว่าวันนี้ค้าปลีกเข้ามาในบ้านเราเอาจริงๆนับจำนวนปีกี่ปีแล้วคะ
ค้าปลีกเหรอเข้ามาต่างชาตินะ
ค้าปลีก ข้ามชาติเนี่ยค่ะ
ก็นับตั้งแต่ตอนที่มีให้เปิดโอกาสเป็นการค้าเสรีให้ต่างชาติตั้งมีกฎหมายพระราชบัญญัติเรื่องคนต่างด้าวเราเปิดการค้าเสรี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนที่ ในตอนหลังสมัยท่านสุประชัยพานิชภักดิ์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับก็กังวลอยู่เป็นห่วงเหมือนกันว่าในอนาคตนี่ถ้าเปิดเสรีแล้วมันไม่มีกฎหมายไม่มีอะไรดูแลเรื่องค้าปลีกต่างชาติเนี่ยก็ในปีก็มีการยกร่างกฎหมายกันขึ้นมาในตอนปี
ค่ะ
2543 นะครับที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็มา
ค่ะ ร่างพรบค้าปลีกเนี่ยนะคะ
ครับเป็นผู้ประกอบธุรกิจ การค้าปลีกค้าส่งเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
43 เป็นต้นมา 44 ก็เสร็จพอ
ค่ะ
2000 ปี 45 ก็เข้าสู่คณะรัฐมนตรีซึ่งนายกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม
ปรากฏว่าตอนนั้นคุณอดิศัยโพธารามิกเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าเจตนาที่จะเอากฎหมายเนี่ยเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเพื่อให้ผ่านหรือว่าให้ตกนะครับ ในที่สุดคณะรัฐมนตรีก็เห็นว่าถ้าออกกฎหมายมาเนี่ยฉบับนี้เนี่ยจะมีผลกระทบต่อการค้าของต่างชาติหรือการลงทุน
คือกลัวว่าต่างชาติจะไม่เข้ามาลงทุนกลัวจะกระทบเม็ดเงินอ๋อค่ะ
ครับ ครับ ครับแล้วก็กระทบว่า GDP ที่ตัวเองตั้งไว้เนี่ยครับจะไม่ถึงนะครับเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าคณะรัฐมนตรีก็บอกว่าเอากฎหมายถอนกลับไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
และก็ไปให้ดูซิว่ามีหน่วยงานไหนที่สามารถที่จะเข้าไปดูแลได้มีกฎหมายอื่นๆไหม
อืม
ก็ในที่สุดก็มีอยู่อันนึงก็คือกรมโยธาและผังเมืองนะครับที่สามารถที่จะไปออกกฎระเบียบอะไรได้
ค่ะ อ่า
ในสุดคณะรัฐมนตรีก็มีมติว่ามอบเรื่องนี้ไปให้กรมโยธาและผังเมือง
ค่ะ
กรมโยธาและผังเมืองก็ไปตั้งคณะอนุกรรมการในที่สุดก็หลุดออกจากกระทรวงพาณิชย์ไป
อ่า
กฎหมายก็ต้องค้างเตออยู่ที่นั่นตั้งแต่ปี
อืม
45 เป็นต้นมาต้นปี 45 นะครับเสร็จแล้วก็กรมโยธาและผังเมืองก็ไปตั้งคณะอนุกรรมการผังเมืองผมเองก็ไปเป็นกรรมการอีกนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าผังเมืองก็ไปดูในอำนาจหน้าที่ของตัวเอง ก็ใช้เวลาพอสมควร
ค่ะ
ไปดูว่าจะออกกฎระเบียบประกาศอะไรได้นะครับ
อ่า
กรมโยธาก็ มีอำนาจในการประกาศหลักเกณฑ์เรื่องการใช้ประโยชน์ในเรื่องทรัพย์สิน
อืม
นะครับเพื่อประโยชน์ในการวางและจัดทำผังเมืองในท้องที่จังหวัดต่างๆได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ผังเมืองก็ไปดูแต่ว่าเถียงกันอยู่ว่าการที่จะให้ modern trade หรือห้างขนาดใหญ่เนี่ยมาตั้งควรจะห่างจากชุมชนกี่กิโล
ค่ะ
บ้างก็บอก10กิโลบ้างก็บอก15 เพราะว่าถ้ามาตั้งในเขตชุมชนแล้วเนี่ยจะเห็นว่าร้านโชห่วยหรือร้านค้าปลีกของคนไทยตามวัฒนธรรมเดิมเนี่ยมันจะถูกกระทบพอมาตั้งปุ๊บก็ต้องตายหมด
ค่ะ อ่าค่ะ
เพราะนั้นถ้าคุณจะตั้งเนี่ยแล้วก็มีความจำเป็นต้องมีเนี่ยในจังหวัดละหนึ่งแห่งอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ควรจะไปให้ห่างจากเขตชุมชน แล้วก็ได้ให้คำนึงถึงเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นผังเมืองสามารถให้กำหนดกติกาได้ว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดี
เรื่องระยะทาง
เรื่องจอดรถก็ดีนะครับแล้วก็ความห่างระหว่างถนนต้องเป็นถนนใหญ่ถ้าจะไปสร้างต้องเป็นถนนขนาดกี่เลนกี่เลนนะครับกว้างๆอย่างนี้โยธาก็มีอำนาจที่จะไปประกาศกำหนดในที่สุดก็ออกมาเป็นหลักเกณฑ์นะครับมีจำนวนมากข้อเลยนะครับประกาศอันนี้นะครับก็ให้ผู้ว่าเนี่ยปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองในฐานะเจ้าพนักงานผังนะครับประกาศฉบับนี้จะเป็นประโยชน์ในแง่ของชรอได้ทันทีถ้าประกาศใช้นะครับสามารถที่ต่อไปนี้ใครจะมาปรับปรุงอาคารเปลี่ยนแปลงอาคารหรือก่อสร้างอาคาร
ค่ะ
ในเชิงพาณิชย์ในการ
ต้องยึดหลักกฎหมายฉบับนี้
ต้องเข้ากฎกติกานี้นะครับ
ค่ะ
ขนาดจำนวนเช่น300ตารางเมตรขึ้นไปไม่เกิน 1,000 ตารางเมตรเหล่านี้ต้องอยู่ในเงื่อนไขอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับประกาศฉบับนี้ก็จะทำให้การที่จะก่อสร้างเดี๋ยวโผล่ที่นั่นเดี๋ยวโผล่ที่นี่เหมือนในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำไม่ได้นะครับจะต้องเข้าไปในหลักเกณฑ์เหล่านี้นะครับก็จะช่วยดูแลในการขยายตัวอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ผมอยากให้ดูสถิตินิดนะครับสถิติเนี่ยนะครับในเรื่องของปี 2544 Tesco Lotus เนี่ย33 แห่งนะครับ ปี 45 41 แห่ง
ค่ะ
ปี 49 49 ปี
ค่ะ
45 41 ปี 46 49 แห่งปี 47 นี่ 62 ปี 48 72 แล้วก็ปี 49 91 ปี 50 นี่ 91 แห่งนะครับ Express เนี่ยเมื่อปี 442 วันนี้
ค่ะ
300 แห่ง Express Lotus Express
โอ้โห Lotus Express
ที่อยู่ตามปั๊มน้ำมันอะไรต่ออะไร
ที่ขนาดเล็กลง
เล็กขนาดกลางของเขา
ค่ะ
จากปี 44 นี่ 2 แห่งวันนี้ 300 แห่งครับ Big C นะครับซึ่งเป็นของฝรั่งเศสต่างชาติเหมือนกันปี 44 29 วันนี้
ค่ะ
59 นะครับแล้วก็แมคโครปี 44 20 วันนี้ 33 พวกนี้ก็เติบโตไม่ได้พรวดพราด แต่ที่น่าสนใจอันหนึ่งครับ 7-Eleven
ค่ะ
คือผมเรียนอย่างนี้ว่าร้าน Modern Trade เนี่ยไม่ใช่เท่านั้นนะที่กระทบต่อโชห่วย
ค่ะ
7-Eleven หรือร้าน
ร้านสะดวกซื้อ
ถูกต้อง 7-Eleven ในปี 44 นี่ 1,722 แห่ง
ค่ะ
วันนี้ 4,000 แห่งครับ
โอ้โห
ผมตั้งข้อสังเกตว่าจำเป็นไหมที่ร้านแบบ 7-Eleven เนี่ยทุกๆ 150 เมตรต้องมี 7-Eleven
และอย่าง 7-Eleven เนี่ยนะคะมีกฎหมายควบคุมหรือว่าดูแลมีมาตรการอะไรดูแลไหมคะ
ไม่มีหรอกครับเขาที่ไหนเขาทำได้เลยสองห้องปุ๊บเข้าหลักเกณฑ์เขาเช่าเลยทำสัญญา
ไม่เข้าข่ายเลย อยากเปิดที่ไหนพอใจจะเปิดที่ไหนก็เปิดได้เลย แล้วอย่าง Lotus Express ล่ะคะก็ไม่เข้าข่ายเหมือนกัน
กับ ก็คืออย่างเวลานี้ยังไม่มีกฎกติกาอะไรทั้งสิ้น
ก็มีเฉพาะขนาดใหญ่เท่านั้นถูกไหมคะ
ขนาดใหญ่ก็เป็นเรื่องของผังเมือง
ค่ะ
ว่าคุณจะก่อสร้างอาคารพาณิชย์ก็ต้องมีกฎกติกามีอยู่แล้วในการสร้าง
นั่นแสดงว่าที่มันผุดขึ้นมามากกว่า100หรือ 200% จากปี 44เนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือเขาพยายามซิกแซกลดขนาดลงหรือเปิดให้มันเปลี่ยนรูปแบบอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าคะ
คือเขาเปิดได้เต็มที่ตามอำเภอใจนะทุน 50 ล้านขนาดเล็กนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่ก็โดยเงื่อนไขมันมีอยู่แล้วผมให้ดูอีกตัวเลขหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ปี 2544 เนี่ย
ค่ะ
ร้านโชห่วยเนี่ยนะครับ Modern Trade เนี่ย 25%
อ่า
โชห่วย 75 โชห่วยคือร้านค้าของคนไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปี 2549 กลับตาลปัตรครับ
ค่ะ
modern trade กลายเป็น 65 จะ 70% แล้วฮะ ร้านโชห่วยเหลือ 30 ถึง 35
ผ่านไป 5 ปี
ลบกลับหน้ามือไปหลังมือเพราะฉะนั้นโชห่วยตายหมด
ปี07คือปีนี้
ครับ
ปี 2550
ปี 07 07 นี่ยังไม่ถึงเอาเป็นว่าสรุปว่าปี
ค่ะ
49 คือปีที่แล้วนะครับ2006
อ๋อค่ะ
เนี่ย modern trade 65%
แน่นอนปีนี้มันต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆอัตราการขยายตัวนี่มันชัดเจนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับแต่ตัวเลขยัง ครับ ชัดเจนครับว่าโชห่วยตายหมดนะครับเหลือประมาณ 30% จาก
งั้นดิฉันค่ะ
ครับ
ดิฉันถามคุณพันเทพบ้างคุณพันเทพคะแล้วที่ผ่านมา การตายไปทยอยตายไปของโชห่วยของไทยเนี่ย
ครับ
ทำไมคะเพราะอะไรเหตุผลอะไรคือโชห่วยจริงๆก็น่าจะสะดวกซื้อมากกว่าการที่จะไปเดินห้างใหญ่ๆต้องเสียเวลาขับรถไปหาที่จอดห้างมันก็ใหญ่เดิน